นี่คือบ่อบาดาลครับผม ตรงนี้จะเป็นบ่อบาดาล เขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์แถวนี้ บ่อบาดาลลานไส้ เจาะไว้แต่โดนแล้วล่ะ อันนี้ก็ หม่องนี้ก็สิเอารถไถมาดัน รถไถมาดันในกองนี้ไปร่วมตรงนั้น ให้มันสูงขึ้น กองนี้มาดันมันสูงขึ้น เฮ็ดหม่องไอ้ เฮ็ดแท็งก์น้ำ หม่องเฮ็ดแท็งก์น้ำ ปล่อยใส่สวน หม่องนี้ล่ะ สิเป็นหม่องน้ำ แท็งก์น้ำปล่อยใส่สวน ลงไป โอเค โอเค ตามนี้